เจ้าของกิน ได้อยู่มั้ย
กินได้ครับ
ก็กินแบบธรรมดาเอาก็ได้ไม่ต้อง กินได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ เพราะว่าในได้คมก็เผ็ดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วปลาหมึกกระดองเผ็ดๆจ้ะพี่น้องเบิ่งสีสันโลดจ้ะผักสดเต็มถาดจ้ะพี่น้อง แคบหมูกรอบๆเด้อจ้า พี่น้องสนใจก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า กล่องละหนึ่งร้อยบาทเนาะบวกค่าส่งห้าสิบบาททั่วประเทศเด้อจ้าน้ำหนักสองร้อยกรัมเด้อจ้ากรอบดีดีจ้าพี่น้องเด้อแอปเปิลสิเปิดน้องเด้อ ขายแคบหมูเป็นน้ำฝากอุดหนุนแอปเปิลกับนิคมเนี่ยเด้อจ้า กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ <laughs> แม่นบ่ล่ะเธอ
ครับ
แม่นอีหลีบ่ เนี่ยนะไว้เนี่ยนะ
ครับ
แคบหมูกรอบจ้ะพี่น้องอื้อเอาใส่ทั้งปุ้นไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยเนาะ
ครับ
กรอบดีจ้ะพี่น้อง อร่อยด้วยนะคะเฮ็ดใหม่ซุมื้อเด้อจ้า เดี๋ยว แอปเปิล จะเอา ไอ ดี ไลน์ไปใต้ด้านล่างคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะปิดฝาหน่อยจ้ะ แอปเปิลละฮ้อนไหมจ้ะนั่นในคมฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนปานใดครับ
นิคมร้อนไหม เออ อัน เฮ็ดอันนี้อยู่จ้ะมันก็เลยฮ้อนขอซ่อมหน่อยจ้ะ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนมาแซ่บๆนำแอปเปิลกับนิคมจ้ะ เปิดไมค์แล้วใช่ไหมคะ ขอจานรองหน่อยค่ะ ซ่อนอยู่ใส่เจ้าของ อืมคำยังไงแบบนี้กันนะจ๊ะป๊าดเผ็ดคักมื้อนี้ตำไปเผ็ดได้ได้คมกินได้บ่เนี่ย
กินได้ครับ
สู้ๆต้องฝึกกินเนาะจ้ะพี่น้องอืม
กินกินปลาหมึกกันครับพี่น้อง
จ้ากินเลยจ้ะ อืม หอมมันน่ะเนาะ อืมเผ็ดเนาะ อืม ตำจืดเลยพี่น้องก็บ่เบิ่งอีกเนาะจ้ะมันบ่ อีหลีจ้ะพี่น้องแอปเปิลตำมันถือคนก็เบิ่งดีเนาะสีแบบมันสิไหมจ้ะ อืม อืม อืมตำหลายคักจ้ะพี่น้อง เจ้าของกิน ได้อยู่บ่
กินได้ครับ
ก็กินแบบธรรมดาเอาก็ได้ไม่ต้อง กินได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ เพราะว่าในได้คมก็เผ็ดเลย ขึ้นไปเรียกว่าเผ็ดได้หรอ ไปเผ็ดธรรมดาคือเขาตำอ่ะ เอาจุ้มทั้งเนี่ย อืม มันก็ม้วนผักใส่ แคบหมูตามมันก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิแบบ แก้เผ็ดได้เห็นไหมจ้ะปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยจ้ะพี่น้อง หมึกกระดอง อืม ผักตามแคบหมูตาม ถั่วตาม แก้เผ็ด
แคบหมูกรอบได้ดีครับพี่น้อง
สั่งเข้ามาได้เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ บ่ได้ตั๋วขายเด้อจ้ะ อร่อยสุดๆจ้ะ กินอีหลีก็บ่เผ็ดนะเนาะบ่เผ็ดปานใด ด้านหลังเพิ่นตัดหญ้าแล้วเด้อจ้ะ เนาะ ตัด ที่เพิ่นไหมจ้ะ
ท่านตัดหญ้าแล้วครับ
อืมก็เลยแปลนดีจ้ะ ข้างในเลยจ้ะ อืม
เผ็ดใส่ได้คือกันนะครับพี่น้อง
ผ้าค่ะ เด็ดเลย
เผ็ด เผ็ดใส่ได้คือกันครับ
แป๊บเดียวเส้นก็สิหมดแล้วจ้ะ กินปลาหมึกไป ปลาหมึกหอมมันน่ะเนาะเจ้าของ
หอมอยู่ครับ
หอมอัน ใบมะกรูดอ่ะ อืม มันรักขมๆจ้ะ ตำใส่บักกอกแล้วจ้ะพี่น้อง อะไรคะ
กินน้ำมันครับพี่น้อง
<laughs> ข้าวเส้นหน้าจ้ะ อืม
ลองตอนครับ
แคบหมูงามๆจ้ะ
ครับ
กินผักกินอันนั้นไป ปลาหมึก เส้น จุ่มไปเลยจ้ะ ยุ้มใส่ผักกันจองไปเลยจ้ะบ่เผ็ดดอกจ้ะพี่น้อง ทั่วปีแล้วจ้ะได้กินปีละเที่ย ต่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่า เพิ่นมักต่ำผู้เฒ่าแถวบ้านแอปเปิ้ล อืม ปลาหมึกกินปลาหมึก
ครับ
ปลาหมึกแคบหมู หอมบักกอกเลยพี่น้อง
หอมดีครับ
เนาะแซ่บเนาะเหมือนนัวครับ นัวอีหลีจ้ะพี่น้อง แค่เผ็ด สีสันจัดจานสุดยอดเลยพี่น้อง กินอันแบบนี้มัน เขาแบบ แบบมันมัน อืม กินน้ำ <laughs> อย่าด่ามากกันแท้จะพี่น้อง แอปเปิลไม่ได้แกล้งนิคมด้วยจ้ะ ฝึกให้เรากินเผ็ดแบบนั้น ไม่ได้เผ็ดแห้งเป็นไรจ้ะ ปลาหมึกกินเลยตัวเอง ปลาหมึกเป็นไง อร่อยไหม
อะไร
อืม น้ำมันจะพี่น้อง อืม
กินน้ำไปก่อนครับพี่น้อง
กินรสชาติเผ็ด ม่วนใจก่อน แบบช่วงเลยจ้ะพี่น้อง ตำแบบช่วงละช่วงละอ่ะ
แบบช่วงวับเลยอะครับ
ปลาหมึกก็ได้
ครับ
ก็เผ็ดดีๆเลยจ้ะมา ไปปะ ก็กินน้ำกันนะจ๊ะ เจ้าของตักน้ำมันนะ กินน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง สู้ๆนะจ๊ะพี่น้อง
ครับ
สวงสวงสวง
บัตรบ่บดไปว่ากันอีกที่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง
ตำลายอีหลีจากขนมเส้นอบแห้งเนาะอัน แล้วทองเนาะ
ครับ
เกือบสองห่อจ้ะพี่น้อง นั่นนี่ความบอกแอปเปิลใส่เหมือนสองห่อแอปเปิลแบ่งไปนิดนึงจ้ะยังมันหลายเผื่อ โอ้ยขอโทษขอแพ้จ้ะ ม่วนไปจ้ะ
ความเผ็ดอันดับหนึ่งเลยครับพี่น้อง
อ๋อ
ความเผ็ดอันดับหนึ่งเลยครับ เผ็ดแห้งแบบ
<laughs> บักพริกคนเผ็ดซื้อนี่ล่ะ ปริมาณจำเก่าแต่แอปเปิลใส่แต่บักพริกเผ็ดเนาะเพิ่นว่าร้านนี้เนาะ <laughs> เอาแบบแซ่บเนาะ
ครับ
กินแบบแบบ มีเมื่อยละลานี่กินแบบซ่วงเลยจ้ะพี่น้องเจ้าของเอาปลาหมึกอยู่บ่นะ
เอาเลยครับ
อืม เล่มตำบักหุ่งอะไรจ้ะพี่น้องเคยเล่มบ่จ้ะแบบว่า มันสิเหมือนเราเล่มแบบ
สิบเบิดแล้วครับยาเยอะนะ
อิ่มแล้วล่ะเนาะ
ครับอิ่มกันแล้วครับ
ขอน้ำอีกนะจ๊ะ เผ็ด เผ็ดอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่นี่คมกับเคียงอยู่เพิ่นก็
บักพริกถุงหนึ่งครับพี่น้อง
ถุงละสิบบาทจ้ะ
ครับ
เผ็ดอ่ะกินน้ำกินน้ำแล้ว อืมแซ่บ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมุมม่ามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล กับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า